โอ้เบิ่งครับพี่น้อง ส้มตำปูไป ส้มตำปูไต่ครับเมื่อเนี่ย <laughs> โอ้เห็นแต่ช่องอื่นเพิ่นกินนะครับเป็นตาแซ่บครับพี่น้องมาตำบักฮุงละล่าวบ้านเฮาพี่ครับปักมาเป็นสวนครับพี่น้อง <laughs> มาครับมา มันติดไตหนีเบิดก่อนครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน เบิ่งครับปูน้อยใส่กับตำบักฮุงเนี่ย
พ่อเชนยาลูกี้จะเอาไปปล่อย
ฮะ มื้อนี้มีผู้สาวมาเฮ็ดกับข้าวสู่กินครับพี่น้อง นี่ สาวสวยมาเฮ็ดกับข้าวสู่กินครับ ตำแจ่วตัวนี้ <laughs> โอ้เบิ่งครับ สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สุคนครับเมื่อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องเมื่อนี้บ่าวเชนได้ส้มตำปูไต่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้เห็นแต่ช่องอื่นเพิ่นกินนะครับเป็นตาแซ่บครับพี่น้องมาตำบักฮุงละล่าวบ้านเฮาพี่ครับปักมาเป็นสวนครับพี่น้อง <laughs> มาครับมา มันติดไตหนีเบิดก่อนครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน เบิ่งครับปูน้อยใส่กับตำบักฮุงเนี่ย
พ่อเชนยาลูกี้จะเอาไปปล่อยน่าสงสารกี้จะเอาไปปล่อยครับพ่อ
ฮะ กินไม่ได้เหรอลูก
ไม่ได้ครับกินอันนี้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ อันไหนอ่ะ
นี่
อะไรเนี่ย ให้ชิมหน่อยนะตัวหนึ่ง
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
จะไปปล่อยเหรอ
เอาไปปล่อยครับ
แซ่บไป ไปแล้วท่าน โอ้ ว่าสิกินตำบักฮุงปูไต้กับอะไรครับ น้องลูกกี้บ่ให้กินครับพี่น้อง มาเอานี่ก็ได้ครับ หูหมู กับแจวนี่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยถือกัดขวงจนได้ เอา น้องลูกกี้เพิ่นนั่น เห็นมันตัวน้อยครับพี่น้อง บ่าวเช่นซื้อมาเนาะซื้อกับปูเพิ่นมา เพิ่นว่าอย่ากินเถอะพ่อว่าซั่น ลิโตนมัน นะครับ ก็เลยเอาพอดีได้เฮ็ด คลิปจักหน่อยนะครับ ว่าเสียวมากินคักๆเอาดีนะแท่นพี่น้องแซ่บคือกัน <laughs> ผักหลายๆเนี่ย เบิ่งครับหูหมู หูต้มเปื่อยครับใส่กับแจ่ว โซ่แจ่วซะก่อนเนี่ยครับ แจ่วตำมือนะครับพี่น้องผู้สาวตำสู้กินมือเนี่ย <laughs> ปล่อยเสร็จเอาส้มตำมานะลูก <laughs> สุดยอดปึดๆดีขึ้นยังเนี่ยครับ ผักกาดหิน นี่ครับ ปึดๆดีขึ้นยังนี่ครับ เอาปล่อยหมดเลยเหรอ
ครับ
โอ้บ่เหลือเลยครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะตำหมูหุงเอาตั้งทั้งข้างนี่แหละมาคุยน้ำกัน บ่มีข้าวเหนียวครับเมื่อ เป็นน้ำจิ้ม สามรสนะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานนิดๆผู้สาวตำสู้กินโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
เอารับของให้ จริงๆอันนี้ป๊าป๊ากินก็ได้นะตัวนี้อ่ะ ที่เอามาให้ป๊าป๊ากินนี่
ไม่กินหรอกสงสารมัน
โยนทิ้งไปไหนแล้ว ที่ว่าจะเอาไปปล่อยกับเพื่อน เอาใส่แล้วเอาไปโยน โยนไว้จริงๆเลย
เขากำลัง เป็นห่วงครับ ปลายเดือนเนี่ย เขาดอเขา15ก็เริ่มได้เกี่ยวแล้วครับพี่น้อง <coughs> โอ้ น้ำจิ้มน้ำจำ
แม่ มันตั้งแข็งหรือยัง
ตำหมู
ที่เจปู เฮ้ย เอามาที่เจอหมามีเอาทำหล่นมันหล่นมันหลุดอ่ะ มันหลุด ที่เอาใส่เล่นน่ะ เอาใส่มาเล่น มันหล่น หล่น เอาเทที่ มัน กับปูครับกับปู
เอาไปปล่อยแล้ว
เอามาเลย พี่น้องครับผมมีกับปูด้วยครับ สบายไหมน้องปู เที่ยวเหงาเนี่ย ไม่มีเพื่อน ถ้าสองที่มีเพื่อน อย่างนั้นน้องปู ฉันที่เอาไปปล่อยคนเดียว อยากกินนี
เบิ่งค่รับ ช่ำๆเลยครับพี่น้อง
นี่
อืม
อุ้ยหนีมันหนี ดูตัวนี้ มันหนีจี้ไปแล้ว เดี๋ยวน้องที่เรียนไปอีก
อืม
มันหนีก้อยจี้ดูนะทำไมเลือด ย่า ข้าวก็เจ็บให้มาเลือดหนีมามันไม่เจ็บ ข้าวอะไรเนี่ยข้าวทำไมเหลือนานจังเลย ตัวนี้นี่ หนีบได้แล้วนะครับตัวนี้
อืม
หนีบนิ้วก้อยจี้
กินได้ไหม
กินก็ได้เนี่ย คุยกับส้มตำก็ได้แต่ว่าต้องหักอันนี้มันก่อนมันหนีบ ก็ได้น่ะตัวนี้น่ะ เพราะว่าตัวเหลือตัวสุดท้ายตัวนั้นพ่อเชนเห็นมันวิ่งลงนาไหม
เห็นครับ
มันวิ่งลงไปนานี้เหรอ
ทำไมสงสารมัน เพราะว่านะ
สงสารกลัวมันอันนี้
กินเลยกินได้อยู่ ขยับเข้ามา อร่อยไหมกึดกึดดี ปึดปึดดีก็ยังไงครับ ยำดังปึ๊ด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 หู
นี่ไม่ใช่น้ำอะไรนะครับน้ำส้มตำ
กินได้เหรอ ไม่เผ็ดเหรอ เผ็ดไหม
เผ็ดอยู่
แล้วจะไปกินทำไม
อร่อย อร่อย
อร่อย
เมื่อกี้กิน ตอนที่ใช้ข้าวเหนียวจิ้มกับน้ำส้มตำเลย
กินได้ใช่ไหม
ค่ะ ได้ ถ้าคือบอกว่าเผ็ดเขาเอาน้ำมาให้ กินได้นั่นน่ะ เมื่อกี้เสียงอะไร
เอาอีกแล้ว นี่มาเอาอีกเนี่ยเบิดก่อนได้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปกินต่อที่บ้านเนาะมันมืดแล้ว
หูวัวเหรอ
บรรยากาศย่ำแรงๆครับพี่น้อง
หูหมูเหรอ
หูหมู เอาไว้ให้ลูกกี้กินด้วย
หมูแพะหรืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรทำไมมันเป็นอย่างนี้ พี่เชน
เอาวางก่อนปิดคลิปก่อนลูกมันยาวเกินแล้ว เดี๋ยวไปกินต่อที่บ้าน มืดเลยนะ ค่ำเร็วครับ ยามนี่ครับ น่าจะเข้าหน้าหนาว ว่าลมออก เสียงลมพัดปลายเขาวีวีแล้วครับ ช่วง
ปูนอนแล้วครับ ปูนอนแล้ว
เอาปิดคลิป อิ่มแล้ว พอแล้ว
วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย หมดเดียว
เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง แซ่บคักคือเก่าครับ สวัสดีครับ